สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอีสานพ่อกระเทิน Channel เนาะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาใส่ มองปลาซิวครับอยู่ให้อยู่หน้าครับ ครับมองปลาซิวครับมองน้อยครับ สิไปรุ่นกันพี่น้องว่าสิหมานบ่สิได้กินแรงบ่พี่น้องไปครับเดี๋ยวสิใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับ มันสิได้หน่อยได้หลายครับนี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับ นี่ก็หากินหาอยากหากินน้ำไห้น้ำหน้าแหละครับ
กินนักแกงพอแล้วเนาะกินมันแกงพอ รัก รอรุ่นน้ำกันได้จ้ะพี่น้อง วันนี้ว่าอีสานพากระเทินจะได้ไปซิวไปหมกบ่อนะจ๊ะนะ รอรุ่นจ้า เขาก็มีปัญญาพี่น้อง ว่านเขาถาฝนฝนกับตกมาแล้วเทียจ้ะ มึงบรรยากาศจ้ะ นี่ก็เป็นน้องสาอยู่หน้ามาก่อนจ้ะ น้องสาน้องมันยังเป็นไงจ้ะ
ไล่ไล่ปลาซิวให้มันถึกมองได้บ้างพี่น้องใส่มองแล้วแล้ว
ไล่มันเข้ามอง
เก็บผักบุ้งไปน้ำครับ ผักบุ้งก็ยอดงามๆครับ
เก็บผักบุ้ง ผักบุ้งอันอยู่ธรรมชาตินี่ผัดแซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งหนอดยอด เบิ่งยอดอ่อนอั่วรวยจ้ะพี่น้อง
เก็บขึ้นไปพี่น้องเบิ่งครับ
เป็นตากินกับตำบักหุ่งแซ่บแซ่บจ้ะ
ลวกกินกับป่นก็แซ่บกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บพี่น้อง นี่พี่น้อง ยอดผักบุ้งครับ
ผักบุ้ง บุ้งธรรมชาติจ้ะ
คัน คันใส่ปลาซิวบ่ได้ก็นี่แหละครับพี่น้องแนวกินแรง คันใส่ปลาซิวบ่หวานก็นี่แหละครับแนวกินแรงครับ
ถ้าบ่ได้ปลาซิวกินอาหารเจ
อ่า กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับกินกับ ป่นปลาก็แซ่บ ผัดกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บครับพี่น้องผักบุ้ง ธรรมชาติครับ
เป็นไรบัด ไล่จ้ะไล่ปลาซิวให้มาเข้ามองจ้ะ น้องก็บ่กวางจ้ะพี่น้อง ใส่วิธีไล่เอาจ้ะ ปลาหยังนั่น
ทำกู้ด้วยพี่น้อง ครับมาลุ้นกันครับว่าสิถือหลายบ่
ดูกันครับ ใจบ่าวพ่อกระเทินเป็นมกไปอู้กินแรงบ่ คือจะถือว่าไรครับ ผมจะกู้แล้วเครื่องเดียวครับ กู้ไปฟังทั้งคุณแล้วกู้แล้วแล้วเดี๋ยวจะมาให้พี่น้องเบิ่งครับ รอบแรกก็ถือครับ
พี่น้องครับ ปลาซิวตัวงามๆครับ พอได้อยากได้กินอยู่ครับก็พอได้หูอยู่ครับเดี๋ยวครับ โอ้ตัวแบบงามครับ
อืมปลาซิวปลาซิวนาจ้ะปลาซิว
ซิว ซิวอหย่างก็เขาเจ้าเอิ้นปลาซิว ซิวอ้าวบ่ ซิวหยังก็
ซิวขาวบ่
เจ้าเอิ้นปลาซิวเขาบ่
ซิวเขา
ซิวเขาน้ำให้น้ำหน้าครับพี่น้องครับ ตัวยังไงครับตัวงามครับมาเบิ่งใกล้ๆกันครับ
แต่มันมีเยอะมาก มันบ่แม่นปลาซิวเขาเซนะมันเป็นปลาซิวเขานา
ครับ
อืม
เดี๋ยวปลดปลดกันครับพี่น้อง ปลดปลานำกันครับ ตัวใหญ่มันตัวใหญ่กว่ามองพี่น้องฮะลำตัวมันก็บ่ได้ปลดครับสั้นๆลงเลยพี่น้อง ปลาซิวครับ ตัวตัวผู้ดีมองก็ได้ปลดอยู่ครับ
เอาโคมาวางจั่งซี้แหน่
บ้านเฮาก็หาแนวอยากแนวกินง่ายอยู่พี่น้องหา ก็ได้อยากได้กินอยู่ครับ บ้านนอกเฮาก็ได้ บ่ได้หาแนวกินยากครับ บ้านนอกเฮาก็อุดมสมบูรณ์ดีครับ
อิหยังเกาะเฮ็ดเมนูหยังเกาะหมกหมกใส่พริกหลอเนาะจ้ะพี่น้องคือสิแซ่บเนาะหมกใส่พริกหลออ่อนอ่อนน่ะจ้ะ ลองเฮ็ดเมนูนี้ซิมเบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง เสนอเมนูมาพี่น้อง เมนูใดแซ่บกับปลาซิว เมนูปลาซิวเมนูใดแซ่บจ้ะพี่น้อง เฮ็ดหยังกินแซ่บจ้ะ แนะนำเมนูมาได้เด้อจ้ะเด้อ ปลาซิวขาว ตัวไข่ไข่ ก็จะไข่อะจ้ะพี่น้องเนาะยามนี้เนาะปลาไข่เนาะ
ตัวงามขนาดพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามขนาดเลย นะครับ
อืม อืมโตสวยด้วยนะ หมกเนาะหมก
มกมกใส่พริกล้อพี่น้อง จำพริกล้อกัดพริกล้อใส่ห้องห้อยห้อยเลยพี่น้อง
ไปอีกนี่เราก็แรกนี่ด้วยนี่
รอบแรกครับพี่น้อง
เอาแล้วแรกรอบแรกจ้าเนี่ยรอบแรก
ครับ
เราไปใส่อีกรอบสองเนาะมันเนาะเดี๋ยวเขาจะมาปลดน้ำกันนะพี่น้อง
น้องแรกก็ทำนี่แหละครับ
น้องไหนจ้านี่จ้ะพี่น้อง
ง่ายมาน้องที่สองครับ
เปลี่ยนน้องจ้ะ
น้องที่สองก็ที่หกแน่ครับ ใส่ได้ ที่ใส่ได้
กวด กวดกวดเป็นห้อยเลยดิค่ะ เนี่ยไปกันเนาะ น้องนี่มันหกแล้วจ้ะพี่น้องเขาก็ต้อง เปิดเปิดเป็นทางเขาจังสิใส่ก่อนนะจ๊ะเนาะ น้องนี่ก็เป็นน้องหน่อยๆเลยพี่น้อง แต่ว่าก็มีปลาเด้พี่น้องมีปลาซิวปลาซิวคือกันเลยจ้ะ ก็อยู่หน้าเลยจ้ะอยู่ใกล้ๆกันจ้ะ น้องก็อยู่ใกล้ๆกัน เพิ่นก็เปิดทางใส่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอามองมาใส่จ้ะ
เราลุ้นกันครับน้องที่สองครับ น้องแรกมันไม่ค่อยเจอครับ มาลุ้นน้องสองกันต่อเลยครับ ใส่เอาแล้วครับใส่แล้วครับ เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้พี่น้องเบิ่งกันครับ ผมก็ใส่ก่อนครับ รอลุ้นน้องสองกันจ้ะพี่น้องสิได้มกว่าสองน้องแล้วสิได้มกว่าน้องแรกไปกำหนึ่ง น้องสองสิได้พวกมกว่า
ไปฝีมือน้องสอง ผลงานน้องสอง
อิหยังไก่วะ
ได้หลายอยู่จ้ะ แต่ว่า คนละไซส์จ้ะ น้อยกว่าหนองแรกจักหน่อย เราจะมาเก็บนำกันจ้ะ
มื้อนี้คลิปใส่หมองปลาซิวเนาะครับ ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงซ้ำนี้เนาะครับ ก็ได้กินอยู่ครับนี่ครับ ก็ได้หมกอยู่ครับ
พอได้แล้วแลงจ้ะพี่น้อง
ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับคลิปใส่หมองปลาซิวครับเดี๋ยว สิหาคลิปเด็ดๆลงให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ ก็ ฝากพี่น้องติดตาม กันไปโดนๆเนาะครับ ฝากพี่น้องติดตามกด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆคลิปหน้าเนาะครับ จะได้มีกำลังใจลงให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ คลิปนี้ครับ ไปก่อนนะครับ ขอตัวก่อนครับ บ่าวพ่อกระเทินสวัสดีครับ
บ๊ายบาย